ยามเช้าค่ะ มื้อคืนนี่ ผลงานมื้อคืนนี่ค่ะ ตกแฮงๆ เลยค่ะ มื้อคืนนี่ หึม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 เลย ก็มีลมนิดหน่อยค่ะ ก็บ่ถือว่าลมแฮงค่ะ แต่ว่าฝนตกแฮงค่ะ มื้อคืนนี่ นก มันนอนอยู่ตรงใต้หลังคา ขี้นกเต็มเลย หญ้าเกิดเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ เขียวเต็มไปหมดละ ต้องไปจอบดอกกระเจียวค่ะพี่น้อง จอบดอกกระเจียว จอบเห็ดเนาะ เฮาต้องหากินตามฤดูกาล พอไปหาอย่างอื่นอยู่สวนกะ ของแม่น้อยบ่ได้ปลูกอิหยังหลายค่ะ ไก่ข้างบ้าน มันเคลียร์ดีคักเว้ย โอ้ย ซุ่มไคแน่เด้พี่น้อง บ่ฮ้อนแฮง มื้อวานนี่ โอ้ย ว่ามันอยู่ในเตาอบ เดี๋ยวแม่น้อยสิมาเก็บบักม่วงละบัดนี้ ยามเช้า เก็บใส่ถังไว้ เอาไว้ให้น้าลาวไปเฮ็ดบักม่วงกวนค่ะ แม่น้อยน่ะบ่ได้เฮ็ด โอ้ย แก้มแดงหมดละ ร่วงเต็มละ ต้องมาเก็บยามมื้อเช้าค่ะ พุ้นน่ะ ฮังนกเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่ เห็นบ่
แล้วส่องทางนี้มันบ่เห็นบ่
เต็มหนึ่งเด้พี่น้อง ฮังนกเห็นบ่ หรือมันอาจจะอยู่สูงเกินไปบ่ แล้วก็อยู่เป็นชุมชนคือกันกับคนเนาะ นก